เพลงสำหรับหัวหน้างาน
อย่างนี้ต้องลาออก ขอลาออกจากวงนี้ค่ะ
เอาเอเย่
ปวดหัว
ไม่ได้ไม่มีงาน
อ๋อ
ไม่ควรเย่
ไม่
อยากจะขอจูบเธอจูบใคร
โอเค
ล่ะส่งมาได้
สวัสดีครับพวกเรา Yes Indeed
ที่เพิ่งจะสอบเสร็จเรียกว่าไม่ทำที่ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนไป เรียกว่า miss you
ผมตินภูจิตนิรันดร์เป็นมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับผมพอนะครับเป็นนักร้องนำแล้วก็มือกีตาร์วง Yes Indeed ครับผม
สวัสดีค่ะแพนเค้กอิสลีนะคะเป็นนักร้องนำวง Yes Indeed ค่ะ
สวัสดีครับผมเรยศกรเป็นมือกีตาร์โซโล่วง Yes Indeed ครับ
สวัสดีครับผมมังกรราชนนท์ครับเป็นมือกลองวง Yes Indeed ครับ
ทุกคนเนี่ยมาเหมือนแบบต่างที่หรือต่างกันสไตล์กันหมดเลยปรับจูนกันยังไงบ้างคะ
อาศัยการรวมตัวกันบ่อยครับการเล่นบ่อยการจอยกันในแต่ละอาทิตย์ก็แบบคือเรามารวมตัวกันคือใครว่างวันไหนก็มาครับเราไม่ได้ fix ว่าทุกคนต้องมารวมกันอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้เงี้ยสมมติบางคนติดเรียนหรือว่าช่วงอายุที่มันค่อนข้างที่จะไกลกันการเรียนหรืออะไรเงี้ยมันเวลาอาจจะไม่ตรงกันทำให้เราต้องแบบ
ใช้ดนตรี
ในการเชื่อมความสัมพันธ์กันครับผม
เราต้องแบ่งเวลากันยังไงเพราะว่าที่บอกว่าเวลาเราไม่ตรงกันเลยอย่างเงี้ยมันจะซ้อมดึกสุดหรือว่ายังไงหรือนัดกันยังไง
ไม่มีซ้อม
ช่วงแรกๆแบบเราไม่ได้ซ้อมเลย
แปลว่าที่คลิปที่เราเห็นกันก็คือ
ไม่เคยซ้อมเลยก็ว่าได้
ถ้าคลิปที่ออกไปเป็นไวรัลในโซเชียลส่วนมากช่วงนั้นคือไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ไม่มีเลยดีกว่า
ไม่มีเลยครับผมไม่มีการซ้อมกันเกิดขึ้นเลยช่วงนั้น
ซึ่งแปลว่าเราก็แค่บอกว่าเราจะเล่นเพลงอะไรกัน
ใช่ครับ
แล้วก็
คือบอกตรงเวทีเลย
ใช่ครับผม
บางเพลงก็คือแบบบอกหน้าเวทีเลยครับก็คือแบบเรียบร้อยขึ้นมาขึ้นผิดเพลง
อ๋อ
ขึ้นกันมาแล้วผมยังไม่รู้เลย
ใช่
ก็คือเซอร์ไพรส์เพราะว่าทุกคนอาจจะคิดว่าแบบซ้อมกันมาดีมากเลยเด็กทำไมเก่งขนาดนี้นี่คือไม่ได้ซ้อม
คือไม่ได้เซอร์ไพรส์คนดูนะเซอร์ไพรส์กันเอง
นะครับผม
หลุดบ้างรั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่บ้างนะ
แล้วพอคลิปมันดังออกไปกลายเป็นว่าทุกคนเหมือนแบบเหมือนวงเรากลับมาสร้างกระแสให้อีกครั้งนึงเลยเหมือนทำให้สยามกลับมาแบบฟื้นอีกครั้งนึงแบบความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างหลังจากที่รู้กระแสแล้วเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าเราก็ดีใจที่ทำให้เมืองมันกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็ทำให้คนหันกลับมา
เล่นดนตรี
เล่นดนตรีใช่แล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่มีแต่ DM ทักมาว่าแบบเราเริ่มเล่นดนตรีเราเริ่มมีความฝันเพราะว่าจุดตรงนี้ด้วยแล้วเราก็ดีใจที่ทำให้เหมือนแบบว่าทุกคนไม่ต้องรู้จักกันผ่านโลกออนไลน์อย่างเงี้ยแบบทำให้เราอยู่ในโลกความเป็นจริงมากขึ้นด้วยค่ะ
ภาพที่มันเกิดขึ้นมันแบบมันมีอยู่ในความฝันของเราไหมว่าเราฝันว่ามันจะต้องแบบมีคนมาดูเราเยอะๆได้แบบ collab กับพี่ๆศิลปิน
จริงๆก็มีครับผมแต่เราไม่คาดหรือว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าครับคือเราทำไปเรื่อยให้เพลงมันทำงานของมันครับผมคือเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าครับใช่
คิดว่าดนตรีให้อะไรกับเราบ้างแต่ละคนเลย
ให้สิ่งที่ไม่เคยทำในชีวิตหลายๆอย่างครับผมที่เราไม่คาดคิดว่าครั้งหนึ่งเราจะได้ทำสิ่งนี้
ดนตรีให้เพื่อนครับเพื่อนทุกคน
แย่งมากแย่งคำตอบ
แน่นอนตอบก่อนได้เปรียบ ดนตรีให้เพื่อนครับไม่ใช่แค่แบบแค่คนในวงแต่คือแบบแฟนคลับทุกคนที่มาดูเราก็เหมือนเป็นเพื่อนเราเป็นครอบครัวเราเลยครับ
ดนตรีให้ครอบครัวค่ะก็ทำให้พวกเราได้มาเจอกันมันทุกคนไม่ใช่แค่เพื่อนทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวไปหมดแล้วคือแบบเวลาว่างแล้วก็เหมือนพ่อแม่ก็พาไปแบบจอยกันตามสถานที่ต่างๆมันเหมือนครอบครัวไปแล้วทุกวันนี้ค่ะ
สำหรับผมดนตรีให้ความชัดเจนครับคือก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่ ไม่เคยทำกิจกรรมแล้วอยากจะหากิจกรรมทำก็เลยกลายเป็นว่าทำทุกอย่างแต่ว่าเหมือนมันไม่สุดสักทางอะพอมาเจอดนตรีมันรู้สึกว่าสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขที่สุดแล้วเราอยากจะทำสิ่งนี้ให้มันชัดเจนไปเรื่อยๆเลย
ก็ดนตรีก็ได้สร้างมิตรภาพให้ผมมากๆครับก็อย่างเช่นแบบอย่างพี่ๆศิลปินอย่างเงี้ยผมก็ได้มีโอกาสรู้จักเพราะว่าดนตรีเลยหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมถึงค่าย White Music ของ GMM Grammy ที่เราได้เข้ามาอยู่ก็มาเพราะดนตรีที่เราเล่นนี่แหละครับ
สิ่งที่เราได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าจากวงดนตรีที่รวมกันเพราะว่าแค่อยากเล่นแล้วก็กลายมาเป็นที่รู้จักจนตอนนี้มีสังกัดเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมเราอยู่ในค่ายอะไรอีกครั้งนะคะ
White Music นะคะ
White Music ครับ
พูดถึงค่ายหน่อยดีกว่าครั้งแรกที่รู้ว่าจะได้มีสังกัดเป็นของตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็ได้โอกาสนะครับเข้ามาค่าย White Music เขาก็เป็นค่ายที่เราชอบชื่นชอบอยู่แล้วทั้งแนวเพลงก็ศิลปินหลายๆคนใช่รู้สึกว่าแบบทุกคนดูเป็นกันเองมากครับก็คุยกันแบบใช่
ทำงานง่ายถ้าแบบพี่เขาปล่อยให้พวกเราเป็นตัวของพวกเราเองด้วย
ใช่
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีเพลงใหม่เพลงแรกออกมาด้วยภายใต้ค่ายนี้ชื่อเพลงว่า
เลื่อนชั้น
พูดถึงเพลงนี้หน่อยดีกว่าทำไมต้องเป็นเลื่อนชั้น
มันเกี่ยวกับความชอบของรุ่นน้องที่แอบชอบรุ่นพี่หรือเพื่อนแอบชอบเพื่อนคือคนคนหนึ่งพยายามทำดีครับให้อีกคนหนึ่งเห็นเพื่อที่คนคนนั้นอ่ะจะได้เห็นความดีในตัวเราเพื่อจะเทียบชั้นกันเลื่อนชั้นไปหรือว่าใครที่อยู่สูงกว่าเราเนี่ยเราต้องทำตัวเองอ่ะให้รู้สึกว่าเทียบเท่าเขาได้ละพร้อมที่จะคู่กับเขาครับผม
คิดว่าเรื่องชั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าเรื่องของพวกเราเรื่องราวของพวกเราทั้ง5มารวมกันในเพลงนี้แล้วก็อย่างพี่นัทเนี่ยพี่นัทกับพี่กบบิ๊กแอดเขาก็ได้มาเรียบเรียงเรื่องราวของพวกเราเข้าไปในเพลงนี้ด้วยแล้วก็มันทำให้เพลงนี้ดูเป็นตัวเรามากที่สุดแล้วก็ขยายความจากเด็กเปิดหมวกมาเป็นศิลปินของ White Music ด้วยค่ะ
เหมือนเป็นการเลื่อนชั้น
เราได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินหลายท่านเลยที่เข้ามาแบบมีส่วนร่วมในเพลงนี้แบบอยากบอกอะไรพวกเขาไหม
อย่างแรกเลยขอบคุณ ประทับใจ
เรื่องราวที่ทำให้เราตื้นตันใจจากที่แบบเราชอบพี่เขาจาก ตามเพลงต่างๆหรือว่าการ perform บนเวทีของเขาก็มันเลยทำให้วันนี้เราได้มาทำงานกับพี่เขาแล้วก็เห็นความเป็นมืออาชีพความแบบทำงานของพวกเขาด้วย
ได้ซึมซับวิธีของมืออาชีพจริงๆ
ในฐานะที่ทั้งหมด 5 คนเนี่ยเป็นแบบนักดนตรีเป็นวงดนตรีที่เชี่ยวชาญในเรื่องเพลงมากๆมารายการ Jao Jin ทั้งทีเราจะมี challenge ให้
คนนี้เก่งมาก
เชี่ยวชาญมากครับ
เริ่มกันที่เพลงแรกหน่อยดีกว่าเพลงสำหรับคนแอบรักเพื่อน
เฮ้ย
มันจะเป็นเพลงอะไรไปได้
เออนอกจาก
มันจะเป็นเพลงอะไร เลื่อนชั้นค่ะ
ขายเก่ง
ไม่นานเท่าไรเราคงจะได้เรียนชั้นเรียนแล้วนานเท่าไรจะได้เลื่อนชั้นคนดี เมื่อไรเพื่อนที่ดีได้เลื่อนเป็นแฟน
ตรงตัวสุดๆ
ต่อไปเพลงสำหรับคนข้างรัก
เพลงอะไรครับเค้กเพลงอะไรครับเค้ก
ปึ้มปึ้ม
ซึ่ง
เนี่ยที่บอกว่านับเพลงกันหน้าเวทีก็คือแบบนี้เลยครับ
ดาว ดาวแบบนี้เลยดาว
ในคืนนี้มีดาว เป็นล้านดวงในใจฉันมีเธอ แค่เธอคนเดียวสอดประสานสบตา เคียงข้างกันอยากจะขอจูบเธอจูบใคร โอเค
ใครล่ะส่งมาได้
โอเคครับผม
เพลงสำหรับคนโสด
มาร้องเลย
เพลงนั้น
อะไรไง
อ๋อเพลงนั้นนะโอเค
เพลงไหนวะเนี่ย
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีใครยังคงเหงา
อ้าวจบเลยเหรอ
จบเลย จบเลยเพราะจำเนื้อไม่ได้
โอเคเพลงสำหรับคนหิว
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
เล่นแบบ
อยากกินหมูกระทะ อันนี้ค่ะ
อันนี้คืออยากกินจริง
อยากกินจริง
โอเคโอเคเพลงต่อไปเพลงสำหรับครอบครัว
ใครหนอ รักเราเท่าชีวิต ใครหนอ ใครกันให้เราขี่คอ
พ่อและแม่
ใครหนอ รักเราใช่เพียงลูกกายรักเขาไม่ได้ ไม่คิดทำลายพ่อแม่ภูมิใจในตัวหนูมากเพลงนี้หนูร้องให้พ่อฟังตั้งแต่ป.1 ค่ะ
ต่อไปเพลงสำหรับคนเหงา
เธออยู่แห่งไหน เธอได้ยินไหม ฟ้าสีครามที่สองเราหนึ่งมองในวันที่สุขใจ วันที่เหน็บหนาวเปลี่ยนเป็นสดใส แต่เธออยู่ ไหน จะบินกลับมาไหม
ประมาณนี้ค่ะ
ต่อไปเพลงสำหรับหัวหน้างาน
อย่างนี้ต้องลาออกได้ลาออกจะขอลา ออก ขอลาออกจากวงนี้ค่ะ
อ้าว เอาเอเย่เหรอไม่ได้นะไม่มีงานนะ
ปวดหัวมาก ปวดหัวมาก
อ๋อไม่ควรเย่ใช่ไหม
ไม่
เพลงสำหรับแฟนคลับ
อุ๊ย
อุ้ย
ซึ่งเรามีเยอะมากมายเลย
ขอบคุณที่ร
เจ๊นะขี้ก่อนเจ๊
ักกัน
เจ๊เจ๊เจ๊
นัดคีย์กัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
หยิบกีตาร์เล่นไม่ถูก
ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ และขอทำให้ดี ที่สุด ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค
สวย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 
ให้น้องๆฝากหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่แบบอยากที่จะประสบความสำเร็จเหมือนเราหรือคนที่อยากจะลองเล่นดนตรีแต่ยังไม่กล้าที่จะออกมาอยากบอกอะไรพวกเขาบ้าง
อยากให้สนุกกับมันค่ะจุดเริ่มต้นของการทำอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะสนุกแต่ว่าอย่าให้ไปคิดถึงปลายทางของมันเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเจออะไรบ้างแต่ว่าอยากให้ทุกคนคว้าโอกาสที่เราจะได้ไว้แล้วก็ตั้งใจทำมันให้เต็มที่ค่ะอยากให้ทุกคนมีความฝันบางคนที่ไม่มีความฝันก็ไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่า
เดี๋ยวก็มี
ใช่เดี๋ยวมันก็มีค่อยๆหาตัวเองไปจนเจอค่ะ
สู้ๆครับแล้วก็กล้าที่จะทำครับไม่ใช่ทำดนตรีอย่างเดียวหมายถึงว่าหลายๆอย่างเลยเลื่อนชั้น
สู้ๆนะคะทุกคน ไม่ใช่
ใครมีอะไรก็ฟังเพลงเล่นฉันได้ครับ
ใครมีก็ทำให้เต็มที่นะคะ
แล้วเราจะสามารถติดตามผลงานน้องๆได้ที่ไหนมีช่องทางอะไรบ้าง
ก็ทาง Official White Music แล้วก็ GMM Grammy ครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ
อืม
IG ของพวกเราครับ Yes Indeed Band ครับจะมีตารางงานของพวกเราอัปเดตในนั้นแล้วก็ IG ส่วนตัวของพวกเราในนั้นครับผมแล้วก็ฝากเพลงเลื่อนชั้นด้วยนะครับผมตอนนี้ MV Official ออกแล้วครับทุกช่องทางของ Official White Music แล้วก็ GMM Grammy ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
แล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะคะเพลง Challenge ใน
เป็น Challenge
TikTok นะคะก็สามารถ
จัดไป
Hashtag ได้ด้วยเลื่อนชั้น
เรานักดนตรี
Challenge นะคะแล้วก็ yes indeed band นะคะ แม้จะไปนั่งกินข้าวด้วยกันเมื่อเธอหิวแม้จะช่วยติวทุกครั้งที่เธอไม่เข้าใจ แม้จะช่วยทำกันบ้านที่มากสักแค่ไหน ก็แค่เพื่อนที่ดี หรือต้องชวนเธอไปเรียนพิเศษให้เจอถึง2 อาทิตย์จะได้เป็นคนพิเศษกับเธอสักทียังเหลือวิธีไหนที่จะได้หัวใจ
จากคนนี้ที่เพิ่งจะสอบเสร็จเรียกว่าไม่จำที่ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนไปอยากเรียกว่าไม่อยู่แล้วข้างในใจ เธอเป็นเหมือนฉันไหมบอกให้รู้ สักที ไม่นานเท่าไรเราคงจะได้ด้วยฉันเรียนแล้วนานเท่าไรจะได้ลืมฉันคนนี้ เมื่อไรเพื่อนที่ดีได้เลื่อนเป็นแฟน Jao Jin อยากฟินเดี๋ยวจัด
จิ้นอยากฟินเดี๋ยวจัดให้
เพลงสำหรับหัวหน้างาน
ลาออก
ฮะ
ลาออก อย่างนี้ต้องลาออก แล้วก็อะไรต่อนะพี่
จะขอลาออก
หนูเกิดไม่ทันหนูเกิดไม่ทัน
เจ็บมากเลยอ่ะ